มาแล้วนะคะก่อนที่จะมาพูดคุยกับเธอเดี๋ยวเขาจะมีร้องเพลงให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยดีไหม เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วปรบมือส่งเสียงดังๆให้กับพี่กรีน เอ เอฟ ห้า
สวัสดีค่ะเอาขอเสียงดังๆให้หน่อยได้ไหม เออโหกำลังใจล้นหลามมาก เอาตบมือก็ได้ถ้าเต้นไม่เป็นมา มา น่ารักจังเลยอ่ะเอาใครอยู่ไกลๆมาได้นะ อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดอ่ะอยู่ตรงไหนจ้องจะขอเบอร์เออเราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ เอาไหนใครร้องได้บ้างยกมือขึ้นสูงๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะอ่ะ มา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงนักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพาพาไหน ไปไปขึ้นสวรรค์อ้าว อ้าวเต้นเฮฮาน้องราตรีนี้หน้าเวทีละถึงไหนถึงกันใครวันแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปละกันแต่ขอหนึ่งวันขออะไรขอให้ฉันลันลา ร้องไม่ได้ไม่เป็นไรนะก็ช่วยกันยกไม้ยกตัว เฮ้อ่ะอ่ะมาข้างหลังสู้ให้สูงสูงให้ดูหน่อยมาอ่ะอ่ะเฮ้เฮ้ อ่ะอ่ะ เดี๋ยววันนี้แอบมีของเล็กน้อยๆมาแจกด้วยนะอยากได้เปล่าเอาเปล่าเปล่า ไม่เอาเหรอ เอาก็สิ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพาพาไปไหนอายไปขึ้นสวรรค์อ่ะ เป็นเฮฮาน้องราตรีนี้อันนาว่าทีแต่ถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันฉันคออ่อนก็ถอยไปแล้วกันแต่ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพาพร้อมกันได้ไหมอะ รอบหนึ่งพาไอ้ขึ้น โอ้โหน่ารักมากขอบคุณมากเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย สุดยอดสุดยอด อ่ะเรามีเสื้อมาแจกด้วยนะ โอ้โหเดี๋ยวนะ อยากได้ใช่ไหมอยากได้ป่ะคะ <laughs> อยากให้ทุกคนเลยแต่ว่ามีอยู่สองตัว จะบอกว่าเดี๋ยวก่อนถามก่อน <coughs> ละครเรื่องที่จบไปนะคะ โอ้ยตายแล้วน่ารักจังเลยอ่ะยังไม่ได้ถามเลยว่าละครเรื่องอะไรเรื่องอะไรนะ โอ้ยน่ารักมากแล้วในเรื่องพี่เล่นพี่เล่นพี่เล่นเป็นใครคะ ตายแล้วดีใจจังเลยก็วันนี้นะคะปัทมาคนบ้าคนนี้นะคะ <laughs> เอาเสื้อมาให้นะคะก็เป็นเสื้อที่เขียนว่าทีมปัทมาจากขมิ้นกับปูนนะคะก็ เราก็เอาเป็นแบบว่าเป็นโชคแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีอยู่สองตัวจริงๆอ่ะพี่อยากให้ทุกคนเลยอ่ะจริงๆอยากเดินลงไปมากแต่ผมไม่มีที่ทางแล้วอยากได้ไหม งั้นเขาขออนุญาตหันหลังเนาะแล้วเขาโยนนะขออนุญาตโยนนะคะ ขออนุญาตโยนนะ มีสามตัวมีสามตัวเอาแล้วนะหนึ่ง สองเฮ้ยโอ้โหไปไหนแล้วล่ะ อ่ะอีกรอบอีกรอบหนึ่งอันนี้เอาเจ๋งละหนึ่งสองสาม เอาโยนไกลๆอันนี้อันนี้ อ่ะเอางี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนพี่ขอร้องอีกเพลงหนึ่งแต่ว่า ในเมื่อมางานแล้วขอร้องอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะอยากได้ คนกล้าๆขึ้นมาเต้นเป็นเพื่อนสักคนหนึ่งโอ้ยคนที่นี่น่ารักมากเลยอ่ะพี่ขอเลือกพี่ขอเลือกขอแค่สองคนพอ สองคน ขอคนนี้ ขอนี่นี่นี่ขอผมสั้นขอผมสั้นผู้ชายผมสั้นนี่ ขึ้นมาขึ้นมามาเต้นขออีกคนนึงใครดี ใครเต้นเก่งๆใครเต้นเก่งๆไหนใครว่าเต้นเต้นเก่งมาก <laughs> เออใครดีนะ เป็นแชมป์เต้นเลยอะ คนไหนคนนี้เหรอ อ่ะคนนี้มาคนนี้มา มาลูกมามา ขึ้นขึ้นข้างๆเลยค่ะลูกขึ้นข้างๆเลยมาอุ๊ยตายแล้วเราได้ผู้ชายสองคน เสื้อเขียวกับเสื้อขาว มาเร็วมาเร็วเร็วลูกเร็วเร็วเวลาจำกัดหนึ่งสอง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 สามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งมาเร็ววิ่ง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  อ่ะอ่ะมากี่คน อ่ะอ่ะมามา อ่า อีกคนนึงก็ได้ค่ะอีกอีกมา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 เร็วมาเร็ว สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเจษฎา
เจษฎาไม่ใช่เจษฎาพรใช่ไหมอ่ะมาจากโรงเรียนอะไรคะ
มานั่งสาวครับ
ไหนเพื่อนๆอยู่ไหนกองเชียร์อยู่ไหนขอเสียงให้พี่เจษฎาหน่อยได้ไหมคะ อ่ะมาแค่นี้เหรอ อ่ะ สวัสดีครับชื่ออะไรคะ
ชื่อเกมครับ
น้องเกมมาจากโรงเรียนอะไรคะ
อุดมศึกษาครับ
ไหนกองเชียร์อยู่ไหน โอ้ เดี๋ยวใครเต้นเก่งนะได้รางวัลไปเลยมาอีกคนนึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายเอกนรินทร์ใจทุ่งเงาครับ
สวัสดีครับหรือสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออ ชื่อเล่นเลยนะ
ชื่อออมสิน
มาจากโรงเรียนอะไรนะ
ราชนิยมสมานบุรี
กองเชียร์อยู่ไหนอะ มาน้อยแต่ไม่เป็นไรอีกเพลงหนึ่งนะคะก็พี่คิดว่าพี่คิดว่าน้องๆทุกคนต้องรู้จักเพลงนี้อยู่แล้วแหละมางั้นเรามาเต้นเพลงนี้กันเลยดีกว่ามาร้องเพลงนี้กันเนาะมาช่วยกัน อ่ะ เออชอบชอบ แหมเสื้อเขียวเสื้อเขียวเออ ขอลูกขอลูก เออเออเออมาแล้ว แรงมาก ตายแล้ว เออ เออ วับเดียวก็ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อย่าบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไปก็มันไม่ดีไม่งาม มาก็เลยแค่ขอ คงเป็นต้องขอต้องเป็นวัตถุอันนี้ภูทรมากคนเธอมาขอเบอร์โทรของฉันเราเอออย่าบอกกันเลยถึงบ้านให้รีบโทรมาพร้อมกันหน่อยว่าเบอร์ เออ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าว่ายังไงพร้อมกัน อ้าว ฮะฮะ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนั้นหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคนไทย หากเธอโดนเสียวคงมี เหนื่อย รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนนาทีเอาให้พักบ้าง แบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกพร้อมกันอีกรอบได้ไหมคะ ว่า ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนั้นหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้โห อ้าวไหนขอเสียงให้คนนี้หน่อยได้ไหมคะ ขอเสียงให้หน่อยขอเสียงดังๆให้เขาหน่อย เอาขอเสียงให้คนนี้หน่อย โอ้โหเยอะมากเยอะมาก เอาคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะ เอาท่าสุดท้ายพร้อมกันอ่ะเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าพร้อมกันทั้งหมดเลยได้เลยพร้อมกันมาเออ อีกรอบอีกรอบ เออ อีกสักรอบ ยอม เออ ดังๆ เบอร์ เออ เอาแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเอ้าเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รออ้าวอ้าวแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าว่าไง
ยอมจำนนเธอแล้ว มีแค่เธอ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
มาเต็มมากเดี๋ยวขอท่าจบนะขอท่าจบขอท่าจบทั้งสามท่านะ อ่ะ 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 อ่ะอ่ะ อ่ะ โอ้โห เหนื่อยไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาซาวเสียงกันดีกว่าว่าสามคนนี้ใครเต้นได้แรงกว่ากัน เราขอคนแรกเหนื่อยไหมหน้าตาไม่เหนื่อยเหนื่อยไหม
ไม่อ่ะ โอเคขออนุญาตให้มาด้วยนะคะพี่ค่ะ ช่วยช่วยแจกด้วยนะ
ได้ค่ะกำลังจะดูเลยว่าใครจะได้คะแนนเสียงเยอะมากที่สุด
ได้เลยค่ะรอชมอยู่เหมือนกันนะคะ
อ่ะใครชอบน้องเจษฎาบ้างขอเสียงกรี๊ดดังๆให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
ดังอยู่นะ เออเออ อ่ะ
ได้อยู่ค่ะ
มาน้องเกมอ่ะขอเสียงให้น้องเกมหน่อย
โอ้ แฟนคลับเยอะ
เยอะอยู่นะ
ค่ะ
เอาคนสุดท้ายของเรา เอาขอเสียงให้น้องเสื้อเขียวหน่อย
เออ
โอ้โห รู้เลยว่าใครชนะ แต่เพื่อความเป็นเอกฉันท์นะคะเราให้ทุกคนชนะเท่ากันหมดค่ะ
ค่ะ อ่าให้พี่กินมอบเลยค่ะนี่นะคะโอ้ย
ขอบคุณนะคะน่ารักมาก
ลีลาดีมาก
ขอบคุณค่ะนี่กระเป๋าเหมือนกันเหมือนกันขอบคุณมากเลยขอบคุณทั้งสามคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณให้หน่อ
โอเค เอาปรบมือทั้งสามคนหน่อ ย
ย
เย้ อะไรเมื่อกี้ สาวสวยของเราก็ถูกใจใช่ไหมคะ
ใจมากค่ะชอบมากเลยอ่ะ
ถูกใจเด็กๆโอ้โหเสื้อเขียวนี่ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
คิดว่าไม่น่าใช่นะคะไม่น่าใช่ผู้ชายนะ
ไม่ใช่ นะคะมาแน่ๆเลยนะคะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรามาพูดคุยกับสาวๆเรานิดนึงดีกว่านี่นะคะพี่กินคะมาในงานนี้มหกรรมวิทยาศาสตร์ครั้งแรกไหมคะเดินเข้ามาเป็นไงบ้าง
ค่ะ ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
มาแล้ว
เคยมากับครอบครัวอยู่
อ๋อ
เมื่อสองสามปีที่แล้วก็มาดูงานวิทยาศาสตร์ต่างๆพวกนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เป็นไงคะเดินเข้ามา
เด็กเต็มเลยค่ะ
เด็ก
ลูกเล็กเด็กแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ
เป็นไงคะภูมิใจเนาะนะคะเด็กๆก็มีความสนใจ
ใช่เด็กๆมีความสนใจแล้วก็ให้ความสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์มากขึ้นแล้วก็รู้แล้วเหมือนไม่ไม่มองข้ามเรื่องที่เป็นเรื่องใกล้ตัว
นี่ อืมใช่แล้วนะคะแล้วพี่กินมีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์กับการแบบว่าเรียนหรืออะไรอย่างนี้ยากไหมเนาะ
จริงๆมันก็มีความเป็นยากง่ายผสมกันนะคิดว่ามันขึ้นอยู่กับเราแล้วถ้าใจเรารักใจเราชอบนะก็ไม่ยากเกินความสามารถจริงๆแล้วแถมปัจจุบันนี้เขามีมีเอ่อเทคนิคการสอนที่ง่ายเข้าใจง่ายไม่เข้าใจยากแต่เราก็มีวิธีการที่แบบทำให้เราใช้เกมใช้เอ่อใช้เรื่องของเกมเรื่องขอะไรอ่ะ
คิดว่า ค่ะ อืม ใช่แล้ว
พวกภาพสัญลักษณ์ต่างๆให้เราสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ใช่แล้วนะคะนี่เลยพี่ว่าตื่นเต้นมากน้องๆเยอะมากเลยทีเดียวอ่ะ
เยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะ
โอเคนะคะแล้วน้องๆก็แบบว่ารู้จักผลงานพี่กรีนโอ้โห ทีมใครนะ
ทีมอะไรนะ ทีมอะไรนะ
ทีมปัทมา
ทีมปัทมา
เออนี่ไงนะตอนนี้
ขมิ้นกับปู
กำลัง on air อยู่เลยโอ้โหมีความเข้มข้นดิฉันก็ทีมปัทมานะคะ
อวสานแล้วอวสานแล้ว
นี่นะคะอ่ะโอเคเด็กๆทีนี้พี่กรีนมีมีอะไรมาแจกด้วยเหรอคะอันนี้คือ
จริงๆมีเมื่อกี้จะแจกค่ะพอดีเห็นน้องเสื้อเขียวเต้นไปหมดเลย ไม่ได้แจกเลยเป็นรูปค่ะก็คือเป็นรูปอยากแจกแต่อย่าเหยียบกันนะลูก
<laughs> ค่ะ เออ
ค่อยๆนะ
อย่า
พี่อายพี่อาย
ไม่เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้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 ไม่ต้องปูเข้ามานะลูกอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพี่กรีนไม่แจกนะอ่ะโอเคโอเคอย่าดึงมือนะลูกอย่าดึงมือพี่กรีนอย่าดึงขาโอเค
ทีละคนจะได้ได้ทุกคน อ่า
โอ้โห
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
ทีมปัทมา ดีๆนะคะดีๆนะคะอย่าดึงลูกอย่าดึงอย่าดึงโอ้โหได้ทุกคนได้ทุกคน โอเค หูแฟนคลับเยอะมากค่ะพี่กรีน
ใช่อ่ะฝั่งนี้บ้าง
เด็กๆดูผลงานพี่กรีน สุดยอดเลย นี่ โอ้โห <laughs> อย่าดันเพื่อนนะลูกอย่าดันเพื่อนนะอย่าดันเพื่อนโอเค ไม่เป็นไรต้องอาศัยดวงนิดนึงจริงๆอยากให้ทุกคนนะคะอ่ะเอาล่ะเอาล่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงท้ายนี้นะคะเดี๋ยวเราขอเซลฟี่กับทุกคนหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ ได้ดีเลยค่ะเซลฟี่กันไหมเซลฟี่กันป่ะ
เด็กๆเยอะ เซลฟี่กันหน่อยนะคะเดี๋ยวทุกคนด้านหลังยืนด้วยก็ได้นะยืนด้วยก็ได้นะจะได้อยู่ในเฟรมกับพวกเราด้วยนะคะให้พี่กรีนเซลฟี่กับพวกเรามองที่กล้องนะกล้องนี้อ่ะให้พี่กรีน อ่ะชูมือชูมือ เยอะๆเยอะๆเยอะๆอ่ะอ่ะเยอะๆเลยเยอะๆเลย โอเคหนึ่งสองสามเฮ้ ได้ไหมคะอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งสองเยอะๆเยอะๆยิ้มมาเยอะๆเฮ้ โอเค นะคะเราจะขอบคุณนะคะคุณกรีนอัษฎาพรเอมาด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ก็ขอให้ได้ความรู้กลับบ้านเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้มา มาได้ถึงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะ สิบวันเท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้นรีบมานะคะไว้เจอกันนะคะ
โอเค ได้เลย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณกรีนค่ะ เดี๋ยวพี่กรีนจะนะคะเดินเยี่ยมชมแต่ละบูธนะคะ